คุณเป็นอีกคนหนึ่ง ที่กำลังเผชิญกับปัญหา และมีความรู้สึกเหล่านี้ในชีวิตหรือไม่ ไร้สุขกับการทำงาน แต่ต้องทนเพราะยังไม่มีทางเลือกที่ดีกว่า รายได้ไม่พอกับรายจ่ายมายาวนาน แต่ก็ยังหาทางออกของชีวิตไม่เจอ อายุมากขึ้นหนี้สินยิ่งพอกพูน วันเวลาของชีวิตมีแต่ความเครียด การงานย่ำอยู่กับที่ มองหาหนทางก้าวหน้าไม่เจอ ถูกคนอื่นควบคุมทั้งความคิด รายได้ เวลา และการตัดสินใจ สิ่งที่ทำอยู่ยังไม่มีความสุขและความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ อยากเริ่มทำธุรกิจ แต่ก็กล้ากลัวกลัว เราอยากให้ทุกชีวิตมีความหวัง Success More ทางรอดแห่งการบรรลุเป้าหมายที่คุณเป็นผู้เลือก เรามุ่งเน้นการสนับสนุนให้คุณบรรลุศักยภาพสูงสุดที่คุณสามารถไปถึงได้ ให้คุณสร้างรายได้ สร้างชีวิต บริหารเวลา และมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ และเป็นผู้ควบคุม Success More ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 เป็นบริษัทเดียวในอุตสาหกรรมเครือข่าย ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และมีสาขาในต่างประเทศอีก 6 ประเทศ ทั่วเอเชีย ดำเนินธุรกิจด้วยการยึดมั่นในหลักการ 3 ประการ หลักการที่ 1 วัฒนธรรมองค์กรแห่งความยั่งยืน เรามุ่งเน้นการดูแลจรรยาบรรณธุรกิจ เพื่อความเป็นธรรม พลังแห่งความเป็นทีม และความยั่งยืน หลักการที่ 2 สนับสนุนการสร้างความสำเร็จ และการส่งต่อความสำเร็จร่วมกัน โดยมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย คุณภาพมาตรฐานระดับโลก และราคาคุ้มค่าเงิน พัฒนาโดยทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในระดับผู้เชี่ยวชาญ Success More Leadership Academy สถาบันแห่งการเรียนรู้และส่งต่อทั้งแนวคิด ภาวะผู้นำ และวิธีการที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างความสำเร็จได้ โดยคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์มาก่อน Digital Platform ตัวช่วยในการขยายธุรกิจ ที่นี่เราสร้างพลังทวีด้วยระบบ O2O Digital Platform เพื่อเชื่อมต่อผู้คนไปสู่ระดับช็อป ใช้ แชร์ แล้วได้รับผลตอบแทนกลับคืนอย่างคุ้มค่า ช่วยทำให้การขยายธุรกิจให้เติบโตทำได้ง่ายขึ้น หลักการที่ 3 การแบ่งปัน เรายึดมั่นในหลักการการแบ่งปัน การสร้างคน การให้ การทำกิจกรรมแบ่งปันต่างๆ และการเป็นองค์กรที่ไว้วางใจได้ของสังคม การส่งมอบประสบการณ์ท่องโลกกว้างให้แก่สมาชิก มอบสวัสดิการคุ้มครองอุบัติภัยแก่สมาชิกไปแล้ว 258 ราย เป็นเงินกว่า 17 ล้านบาท กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ กิจกรรมแบ่งปันความรู้ให้แก่องค์กรภาครัฐ และสถาบันการศึกษา กิจกรรมการวิ่งเพื่อการกุศล Success More Hero Run การเป็นองค์กรที่โปร่งใสและเชื่อถือได้ของสังคม โดยได้รับรางวัล CGR การกำกับดูแลกิจการระดับ 5 ดาว ดีเลิศ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 จากสมาคมส่งเสริมกรรมการบริษัทไทย IOD คุณภาพการจัดประชุมผู้ถือหุ้น 100 คะแนนเต็ม 3 ปีซ้อน จากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย TIA รางวัลรับรองมาตรฐานการต่อต้านการคอร์รัปชัน จากคณะกรรมการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทย CAC รางวัลส่งเสริมจรรยาบรรณการขายตรงโลก ระดับทองคำจากสมาคมการขายตรงโลก WFDSA Success More กับพันธกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนที่เรายึดมั่นมาตลอดกว่า 10 ปี เราไม่ได้มุ่งเน้นแค่ผลกำไร แต่เราใส่ใจผู้คนและสร้างสรรค์สังคม เราพร้อมที่จะเป็นแรงบันดาลใจ และสนับสนุนให้คุณมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเอง และมีความกล้าหาญในการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิต เพื่อให้คุณสามารถเป็นเจ้าของชีวิตที่มีความสุข ความสำเร็จ และมีความหมาย หากชีวิตที่เป็นอยู่ของคุณ ยังแตกต่างจากที่คุณต้องการ Success More คือคำตอบ และคุณคือผู้เลือก